เกลียดบางคนไปสักที่หน้าอย่างเงี้ยถามว่ามันโอเคไหมคุณจะไปสอบเป็นอัยการสอบเป็นตุลาการเนี่ยแต่คุณไปสักหน้าถ้าเป็นเหมือนกับไอ้ อะไรนะไอ้เก่งลายพรางเนี่ยมันเหมาะสมไหม ถ้าเป็นคุณไปสักในในร่มผ้าที่หน้าอก หรือตามข้างในที่ เวลาแต่งเครื่องแบบแล้วไม่เห็นเนี่ยหรือว่าแต่งชุดแล้วไม่เห็นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ความเฉพาะตัวนะฮะอย่างเช่นสักสักเก้ายอดแต่ที่ที่หลังนะครับไม่ได้ไปเดิน ลงมาเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตครับท่านผู้ฟัง จัดรายการไปด้วยไปทุบหัวเด็กก่อน สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีกับผม Dr.ChaLaw นะครับในช่วงของการไลฟ์สดใน วันหยุดนะครับวันนี้วันที่สิบ พฤษภาคมนะครับ วัน วันพืชมงคล นะฮะขออนุญาต ตั้งกล้องไว้ นะฮะ ก็อยู่ในช่วงของสถานการณ์ต้องระมัดระวังตัวนะฮะท่านผู้ฟังครับแฟนๆรายการทุกท่าน เพราะว่าในช่วงนี้เราก็รู้กันอยู่ดีว่า กรุงเทพมหานครและประเทศไทยนั้นอยู่ในสถานการณ์ของการที่จะต้อง ดูแลตัวเองให้ดี เรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับยอดผู้เสียชีวิตทั้งติดโควิดก็สูง นะครับแล้วก็คนที่ได้รับผลกระทบจากการฉีดวัคซีนก็มี
มาเรื่องแล้วถามรอยสักใช่ไหม เรื่องศักดิ์ศรีหรือสักไม่สี <laughs> อาทิตย์ ศักดิ์ศรีหรือสักไม่สี นะครับรอยสักนี่นะฮะต้องต้องไปดูที่ระเบียบของแต่ละกระทรวงทบวงกรมหรือหน่วยงานราชการนะครับเรื่องของ โอ้ ลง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  อย่าอย่านะที่ตกจะตกนะ เอาน้องลง เอาเก้าอี้ออกสิลูก โอ้เดี๋ยวตกตึกนะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวพอขึ้นไปเอาเก้าอี้บอกน้องอย่าปีนเก้าอี้นะ มาบักหำนี่นะดูดูดูท่านนั่นนั่นมันจะปีนมานี่นั่นนั่นนั่นข้างบนตึกนั่นนะ โอ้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 เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น สักไม่สีใช่ไหมฮะไม่มีศักดิ์ศรีนะ <laughs> แต่อาทิตย์บอกว่าศักดิ์ศรี เอ่อเรื่องรอยสักต้องไปดูที่ระเบียบ ของการสมัคร
นะว่าหน่วยงานนั้นเนี่ยเขากำหนดเรื่องของรอยสักไว้หรือไม่ นะครับไปดูระเบียบของเขาก่อนว่าประกาศของก่อนว่าเขาเขากำหนดไว้ไหม แต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติระเบียบนะครับเรื่องของการรอยสักนะครับต้องไม่เกินสิบหก ไม่แน่ใจว่าสิบหกตารางมิลลิเมตรหรือเปล่า นะครับแต่ถ้าเป็นหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมอื่นนะฮะถ้าไม่ได้กำหนดไว้ และมีลักษณะไม่น่าเกลียดบางคนไปสักที่หน้าอย่างเงี้ยถามว่ามันโอเคไหมคุณจะไปสอบเป็นอัยการสอบเป็นตุลาการเนี่ยแต่คุณไปสักหน้าถ้าเป็นเหมือนกับไอ้ อะไรนะไอ้เก่งลายพรางเนี่ยมันเหมาะสมไหม ถ้าเป็นคนไปสักในในร่มผ้าที่หน้าอกหรือตามข้างในที่ เวลาแต่งเครื่องแบบแล้วไม่เห็นเนี่ยหรือว่าแต่งชุดแล้วไม่เห็นเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องของ ความเฉพาะตัวนะฮะอย่างเช่นสักสักเก้ายอดแต่ที่ที่หลังนะครับไม่ได้ไปเดิน ลงมาเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวขออนุญาตครับท่านผู้ฟัง จัดรายการไปด้วยไปทุบหัวเด็กก่อน ไม่ แขนข้างเดียวใส่เสื้อแขนยาวมองไม่เห็นนะครับถ้าไปสอบสอบหน่วยงานอื่นนะครับที่เขาไม่ได้กำหนดเรื่องรอยสักก็สามารถสอบได้นะ แต่ถ้าตำรวจนี่เราต้องถอดเสื้อผ้า ถอดถอดเกงถอดไอ้ถอดเกงถอดเสื้อผ้าในการตรวจดังนั้นเนี่ยแม้แต่กระเจียวเนี่ยเขายังขอตรวจคุณเลย ดังนั้น ดังนั้นรอยสักจะไปเหลือไหมฮะขนาด นะครับรูทวารรูกระเจียวเนี่ยเขายังตรวจเลยนะครับแต่ตำรวจเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์รอดพ้นหรอกฮะแต่ถ้าเป็นหน่วยงานอื่นนะครับไปดูระเบียบเขานะครับไปดูประกาศนะครับเรื่องรอยสักว่า นะครับไม่ ไม่เป็นที่น่าเกลียดหรือสักในร่มผ้าอะไรก็แล้วนะฮะ นะก็ไปดูไปดูที่ระเบียบไปดูประกาศเขาเลยนะฮะแต่ทีนี้ก็ไม่ต้องมาตีความนะครับว่าสักประเภทไหนจะได้รับการยอมรับ นะครับรอยสักนะฮะ เอ่อตกลงก็ยังมีศักดิ์ศรีอยู่นะ <laughs> แขนข้าง นะ ก็ไปดูนะครับไปดูไปไปดูที่ระเบียบเขาก่อนไปดูประกาศเขาก่อนนะฮะ ขึ้นไปขึ้นไปครับขึ้นไปเลยครับลูกๆเพราะตึกเรามีคนติดโควิดอยู่สองบ้านสองห้องนะครับขึ้นบ้านเลยห้ามลงมา ตึกนี้มีมีสองรายนะครับติดโควิดก็ รักษาตัวอยู่แล้วก็ไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะแต่ว่าญาติเนี่ยตรวจครั้งแรกไม่เจอ นะครับก็มีการกักตัวอยู่ที่ห้อง ขนาดของดารานะฮะท่านผู้ฟัง ของคุณอะไรนะเชอร์มานใช่ไหม ตรวจครั้งที่สี่ถึงเจอเชื้อนะ อันนี้เลยต้องมีการรีเช็ครอบสองรอบสามกัน โอ้โหนี่ไง เล่นปีนเก้าอี้ แม่ ถ้าตกมาเป็นเรื่องเลยนะเนี่ยบางคำเนี่ย อ่ะโอเคนะครับถ้ามีรอยสักก็ไปไปตรวจไปดูที่ นั่นเลยฮะไปดูที่ ระเบียบนะครับว่า เขา กำหนดไว้อย่างไรบ้าง